สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับช่วงรู้ไว้บ้างก็ดีนะครับผม เรามาพบมินิ อาร์ ห้าสิบแปด นะครับผมนี่สีดำสวยๆอย่างนี้เลย เจ้ามินิ อาร์ ห้าสิบแปด คันนี้มีดียังไงครับผม เจ้ามินิ อาร์ ห้าสิบแปด คันนี้นะครับผมเป็น roadster สองประตู สองที่นั่งรุ่นเดียวของมินินะครับผม แต่ว่ามี สอง โมเดลก็คือ อาร์ ห้าสิบแปด กับ อาร์ ห้าสิบเก้า ต่างกันตรงไหนก็คือ อาร์ ห้าสิบแปด เป็นแบบนี้ครับผมที่เราเห็นอยู่ทางด้านขวามือของผมนี้ กับ อาร์ ห้าสิบเก้า นะครับผมที่เป็นหลังคาเปิดประทุนได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด สอง โมเดลนี้นะครับผมได้เลิกผลิตไปแล้วด้วย ฉะนั้นใครที่จะหาซื้ออีกเป็นไปไม่ได้ครับผม และเจ้าคันนี้ครับผมมาหล่อๆที่นี่เลยมินิ อาร์ ห้าสิบแปด มาพร้อมชุดแต่ง เจ ซี ดับเบิลยู แต่ว่าครับผมคันนี้มันยังไม่ complete เท่าไหร่ เพราะว่าตามสไตล์ สามร้อย ของเราครับผม เจ ซี ดับเบิลยู มันต้องมีสติกเกอร์คาดข้างนะ สติกเกอร์คาดหน้าก็หายเนี่ยบนฝากระโปรงนี่ก็หาย หลังคาสีเทาแบบนี้ หูช้างสีเทาแบบนี้นะกระจกมองข้างสีเทาไม่ซิ่ง มันดูไม่ซิ่ง มันไม่ใช่สไตล์ สามร้อย การาจ ฉะนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าคันนี้ไป wrap สติกเกอร์ เปลี่ยนตรงนี้จากสีเทาเป็นสีแดงอ่ะหลังคาจากสีเทาแบบนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง คาดหน้าที่หายไปสองเส้นตรงนี้เราจะเอาไปคาดสีแดงอ่ะคาดหลังด้วยเดี๋ยวเราเอาไปคาดสีแดงกัน ไอ้พวกนี้ที่มีริ้วรอยอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราเก็บงานเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รถมันจะสวยขนาดไหนนะครับผม มาไป
A few moments later.
Freak of the week. You got me twisted. Twisted, twisted, twisted.
กลับมาแล้วครับเจ้า Mini Cooper R ห้าสิบแปด ที่เขาเรียกกันว่าหมวกแก๊ปครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบมากและใช้รถรุ่นนี้มาหลายคันแล้ว แล้วรถส่วนตัวผมก็เคยใช้รุ่นนี้จริงๆนะครับ เคยออกคลิปหลายคลิปมากเลยกับเจ้า Mini Cooper R ห้าสิบแปด คันนี้ครับ และคันนี้เป็นคันหนึ่งครับที่ผมได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าลุคมันแบบ ไม่เฟี้ยวอ่ะ มันดูไม่แบบไม่ดุดูไม่แบบวัยรุ่นนะฮะ เพราะว่าโฉมแรกที่ได้มาเนี่ย อย่างที่เห็นข้างต้นครับ ก่อนที่จะไป wrap เนี่ยเป็นหลังคาเทา หูเทา สติกเกอร์เทา มันอาจจะดูลุคแบบ ไม่เฟี้ยวฟ้าวสไตล์ สามร้อย Garage ครับ เราก็เลยไปจับเป็น John Cooper look อะ ที่เป็นแบบหลังคาแดงกระจกมองข้างแดง สติกเกอร์ต่างๆ ให้เป็นสีแดงหมดนะครับ และคาดข้างเป็น John Cooper Works และส่งไปทำล้อแม็กครับ ล้อแม็กเป็นสี John Cooper Works เพราะด้วยตัวเดิมของรถเนี่ยมันเป็น John Cooper Works จากโรงงานมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนสีล้อให้เป็นสีดำแล้วเปลี่ยนนี่ฮะสั่งมาเรียบร้อยแล้ว ดุมกลางนะครับเป็นของ John Cooper Works มาให้เลยตามสไตล์ สามร้อย ครับ รถเลยอาจจะดูทรงที่มันดุขึ้นครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะรถคันนี้เราจะบอกเลยว่ารู้ไว้บ้างก็ดีกว่าที่เราจะทำรถหนึ่งคันเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าซื้อมาเสร็จล้างล้างแล้วก็ขายนะฮะเราจัดทรงลงล้อตามสไตล์ สามร้อย Garage แล้วก็ให้รู้ไว้บ้างก็ดีว่าของพวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายในการทำงานครับยังไงคลิปนี้นะฮะเราต้องขอบคุณโปรสเปซนะฮะที่เนรมิตรถคันนี้ให้ออกมาเป็นรูปทรงตามที่ สามร้อย Garagelife Showroom ต้องการครับล้อแม็กนะฮะขอบคุณร้านล้อแม็กที่เราส่งไปทำสีด้วยนะฮะดุมกลางนะฮะสั่งมาเรียบร้อยหมดใส่หมดเดี๋ยวมีโลโก้ข้างหน้านะเราสั่งมาแล้วของยังไม่มาแต่รถคันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เรายังยืนยันที่จะขายในราคาเดิมครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณหนึ่งล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะมี warranty ให้คุณหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องและก็เกียร์ส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆนะฮะดูแลคุณหนึ่งปีเต็มการ warranty ของเราไม่ใช่ว่าเราดูแลคุณนะเราซื้อ warranty บริษัทกลางเพื่อดูแลคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับคุณสบายใจได้ครับการที่เรา warranty เราไม่ได้ warranty ปากเปล่าครับเราใช้ warranty กลางเพื่อดูแลคุณครับสบายใจนะฮะสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนก่อนที่จะจองไม่ทันนะฮะรีบจองเข้ามาครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูมครับ แอท ไซน์ สามศูนย์ underscore Garagelife ครับมีแอดด้านหน้า สำหรับใครที่สนใจคันนี้ติดต่อด่วนเลยนะฮะติดต่อเข้ามาเลยเพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชมในช่วงของรู้ไว้บ้างก็ดีการทำรถหนึ่งคันของ สามร้อย Garagelife Showroom นั้นมีรายละเอียดขั้นตอนหลายๆขั้นตอนครับสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ